แม่
เสด็จแม่ ระวังตัวด้วย
แม่ไม่สู้แม่ไม่สู้
เอาแล้วครับตู่ผมที่เคารพ
แม่ไม่สู้แม่ไม่สู้
ปล่อยไม่ต้องไปทักมันเดี๋ยวมันเหนื่อยมันหยุดเองแหละ ปล่อยเลยปล่อยเลย
เอา เฮ้ย
เสด็จแม่
โอ้ ได้สองที
จะมีเรื่องอะไรไหมคะ
เอาแล้วครับ
เฮ้ยแม่มึงก็ตบหน้าแม่กู
แม่มึงตบหน้าแม่กู
แม่มึงก็ตบหน้าแม่กูแม่
แม่มึงตบหน้าแม่กู พี่
เนี่ยครับพวกใครพวกมันครับเอาแล้วครับ
พี่สาร
เอาเฮ้ยจะอยู่ด้วยกันมาทัตีไงกระเด็นแล้วเฮ้ย
โอ้ย
เอาเฮ้ย
จะมีเรื่องกันทำไมก็ไม่รู้
นี่มานี่เลยแม่ตัวดี นี่รู้ไหมว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเธอคนเดียวดาราวดี
เอ๊ะ พี่นี่ยังไงกันนะฉันอุตส่าห์มาช่วยพี่แทนพี่จะขอบคุณฉันสักคำพี่กลับมายืนว่าฉันแบบนี้เหรอ
เอาเฮ้ย
โอ้
อ๋อ
ยเฮ้โอ้ยเฮ้
ได้ ถ้ากลับบ้านไปนะจะฟ้องพ่อให้ดู
อ๋อจะฟ้องพ่ออย่างนั้นเหรอถ้าฟ้องพ่อโดน
ใช่
เอา
มือฉันก่อนนี่สมน้ำหน้าเป็นไงจะฟ้องพ่อจะฟ้องพ่อเป็นไงโดนมือฉันไปเลยเป็นไง
โต เอาโต นี่ครับ นี่ครับ
นี่
ต้องโดนหมัดควงครับ
ที่มาตบหน้าฉันเดี๋ยวนี้อาจจะบ้าไปแล้วนะ
เอ้ย
มานี่เลย
ไปแล้วครับ
มันจะใหญ่กว่ากันสักเท่าไหร่เชียวฮะ
โอ้ ปล่อยมันปล่อยมันนานๆจะได้เป็นตัวงี้
แกงตบทำไมฉันก่อน
ทำไม
โอ้
อ๋อทำไมเหรอ
นี่อ๋อทำไมเหรอนี่ อ๋อทำไมเหรอเอาแล้วครับ เฮ้ยเอากันจริงๆไหมอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วครับอีนี่วันเกิดมันเลยครับ
ว่าเหลือไม่ได้ต้องนายมึงอย่าตอแหลเอง ไปละอีอ้วน
เอาครับเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวครับอยู่ใจเฮ้ยค่อยๆหน่อยเฮ้ย เอาเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย ไปแล้วกูได้เปรียบหน่อยเนี่ย มาด้วยภาพสโลครับเฮ้ยตึ๊บ
ไป
ตึ๊บ นี่ครับโอ้โห นะเพชรหาจังหวะหลบให้ดี นี่ครับ เฮ้ยโครม มาแล้วครับคู่ใครคู่มันเลยครับกูออกไปหมดเลยครับโอ้ยเอาแล้วครับ
อ๋อ คิดว่าหลบไม่เห็น
นี่ครับ
เดี๋ยว
เอาแล้ว เสียงกระทึกคึกโคมครับราชครูมังกูดม ราชบุตรกฤษดาครับ ได้ยินเสียงออกมาไม่รู้ว่าจะห้ามใครถูกเลยครับ เอาแล้ว ไม่รู้จะห้ามใครถูกเลยใช้เสียงครับ
เฮ้ยหยุดหยุด
นี่ครับค้างกันไปหมดเลยเอาแล้ว
เล่นกับกูตบยาก ไม่เข็ดมึงไม่เข็ด หยุดเลย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไหน ใครรู้เรื่องเล่าสิ
หม่อมฉันไหมคะเจ้าพี่หม่อมฉันเรื่องจะกราบทูลเจ้าพี่ต้องให้ความเป็นธรรมเจ้าพี่มีเมียสองคนมีลูกสองคนนี่นะรังสรรค์พี่คะไอ้นางรังสรรค์มันจะฆ่าลูกเราสิงหานุวัฒน์เจ้าพี่ต้องจัดการนะพี่คะ
ใช่ไหมครับเสด็จพ่อ
โกหก พระบิดาจะฆ่าลูกของฉันก่อน ไม่ใช่เลยพี่ อย่าไปเชื่อนะคะเจ้าพี่
แม่อย่าทำหน้าตาอ่อนๆนะอ๋อใช่สิเมื่อก่อนอ่อนๆนะแต่ตอนนี้อ่อนๆไม่ได้แล้วไอ้อีแก่
จะเอาอีกใช่ไหมอีโง่
มาสิวะ
เอาอีกแล้วครับนี่
เอา เฮ้
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมครับเอ้ย ไม่รู้จะห้ามใครถูกเลยครับ
เฮ้ยหยุดหยุด
โอ้โห โอ้โห ผมเปิดเทิงเปิดเทิงเลยครับ
เฮ้ย หยุดเลย มึงอยู่เฮ้ยหยุดได้แล้ว มึงนี่เหมือนไอ้แหบว่ะ หยุด มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไหนลองเล่าให้ฟังใหม่สิ
คือเรื่องมันอย่างนี้ค่ะเจ้าพี่ลูกของเราสิงหานุวัฒน์ลูกของเราถูกรังแกโดยน้ารังสรรค์คิดจะฆ่าลูกเราพี่คะ
ไม่ใช่นะคะเสด็จพ่อ
จะฆ่าแล้วลูกฉันจะฆ่าอ๋อนี่จะปกป้องลูกเราอีกแก
เอาอีกแล้วครับโอ้โห ราชครูก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเฮ้ยราชครูไม่เกี่ยวเฮ้ย เฮ้ยครูไม่เกี่ยวเฮ้ย เอาเลยครับ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
หยุด
โอ้โหไอ้นั่นเลื้อยลงรูไปไหนแล้วล่ะ โอ้โห ไอ้นั่นเป็นราชครูแทนไปเลยครับ
ไม่ใช่ไหมแล้ว มันนักเหรอ
มันเนี่ยหน้าผากมึงอะ
เล่นอยู่กับหัวกูเนี่ย
หน้าผากเหมือนโอ้โหอะไรจะใหญ่ขนาดนั้น
นี่มึงไปนอนให้ควายเลียหัวที่ไหนมาเนี่ย หน้าผากหรือลานมาที่หลังเอารถสิบล้อมันจอดได้เลย
เฮ้ยมึงมาทำไมเนี่ย อ้าว แล้วหายไปไหนคนนึงวะ ไอคนนี้ มันจบยากเลยแต่มึงหายไปซะขนาดนั้น
กูไม่ปล่อยหรอก
หยุดเลย ขนาดต่อหน้าเรากฤษดายังทำมาได้ขนาดนี้ เฮ้ย ไหนใครรู้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเล่าให้ฟังทีสิ
พัน
เฮ้ยจ้า มึงรู้เรื่องทั้งหมดใช่ไหม
รู้เรื่องทั้งหมดเลย
ไหนมึงเล่าเรื่องทั้งหมดมาสิ
คือเรื่องทั้งหมด